เครือข่ายปปชนะครับภาคประชาสังคมจังหวัดร้อยเอ็ดครับได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบฝายแกนนะครับดินซีเมนต์กั้นลำน้ำยั่งนะครับบริเวณบ้านท่าเยี่ยมตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมินะครับหลังมีชาวบ้านนะครับร้องเรียนว่าชำรุดบ่สามารถใช้งานได้และก็อาจเป็นอันตรายต่อชาวบ้านครับ นายยงพันธ์ พันดงย่างครับรองประธานเครือข่ายปปชภาคประชาสังคมจังหวัดร้อยเอ็ดและก็คณะครับได้มีการลงพื้นที่บริเวณลำน้ำยั่งครับท่าน้ำบ้านท่าเยี่ยมหมู่ที่5ตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อตรวจสอบนะครับการก่อสร้างฝายแกนดินซีเมนต์นะครับสันฝายสูง 1 เมตร ความยาว 33 เมตร รับจ้างก่อสร้างโดยภาคเอกชนนะครับดำเนินโครงการก่อสร้างของเทศบาลตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยงบประมาณ 460,000 บาท เริ่มสัญญามือที่ 25 มกราคม 2567 วันสิ้นสุดสัญญานะครับ 24 มีนาคม 2567 ซึ่งมีชาวบ้านนะครับออกมาร้องเรียนว่าขณะนี้ได้ชำรุดบ่สามารถใช้งานได้แล้ว โดยชาวบ้านกลุ่มผู้ที่ร้องเรียนนะครับได้บอกว่าฝายคั่นดินนี่นะครับหลังจากสร้างเสร็จบ่นานผ่านไปแค่หนึ่งฤดูกับพังชำรุดบ่สามารถใช้งานได้ยิ่งในช่วงนี้ครับเป็นช่วงน้ำหลากชาวบ้านเกรงว่าสิบ่มีความปลอดภัยจึงได้ร้องเรียนมายังคณะกรรมการเครือข่ายปปชภาคประชาสังคมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับและกับผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อที่จะให้ประสานไปยังผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบให้เขามาดูแลซ่อมแซมเพื่อที่สามารถนะครับให้ใช้งานได้ตามปกติเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านนะครับให้คุ้มค่าในการใส่เงินภาษีของประชาชนนั่นเองครับ